ถามซิจำได้ไหม
นี่ใครใคร
เดี๋ยวไอ เดี๋ยววางวันนั้น
นี่ใครแก้มอะไร
แก้มบุ๋มดื้อ
ยังจำได้อยู่
<laughs> จำได้อยู่
แก้มบุ๋มไม่ดื้อ
เออจำ
แก้มบุ๋มดื้อดื้อแก้มบุ๋มดื้อ
อยากดื้อดื้อเลยเหรอ
แก้มบุ๋มมันน่ารักเหมือนดูดิ
อุ้ยตอนนี้
ตรงนี้น่ารักคนเดียว
อะไรนะ
โจซี่น่ารักคนเดียวเขาบอกว่าแก้มบุ๋ม
โอ้ตอนนี้น่ารักคนเดียวเลยเหรอ
นี่พี่ถามดูพี่แก้มบุ๋มมีอันนี้หรือเปล่า
มีแก้มบุ๋มมีอันนี้หรือเปล่า
โอ้โหใครจะไม่มี
แบบมีทองอ่ะ
แบบ
ล่ะ
อะไรอ่ะ
นี่ไงพี่มีหรือเปล่า
ทองไม่ใครดอก
อ๋อ
หรือเปล่า
เนี่ยถามดูติเขาไม่มี
โอ้ ใครมันจะมีได้อีกเนี่ย
ไทยดมอ่ะ
ไปดูมา
ไทยดมอ่ะ
ไปดูมา
มีหรือเปล่า
มีหรือเปล่า
ที่แบบทองอ่ะ
ไปดู ที่แบบดังที่ที่แบบดังหน่อย ลมเป็นแบบนี้แล้วก็อาบได้
เออไปเปิดมันหอมได้
พูดเก่ง
โซ
พี่พีทให้
ขึ้นเยอะ
พูดเก่ง
เราคน
เลยอ่ะ
ขึ้นเยอะมากโซน่ารักขึ้นมากโซแบบ
เดียว พี่พี่พีทเอามาแม่ดมเออพี่พีทให้เราคนเดียวผมเลย
ทำไมโต
<laughs> นี่ของเราเนี่ยตู้ไว้
เออ
แหวะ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 พี่บุ๋ม
ต้องมีฟิลเตอร์ทองคำแล้วป่ะ
พี่บุ๋ม
เหรอ
ฮะคิว
พี่บุ๋มอะไรเร็วๆถามก่อนโม
อะไรลูก
โซซี่
ว่าไงคะโต
พี่บุ๋มคิดถึง คิดถึงพี่บุ๋มพี่บุ๋มตามใจไหมคะ
เขาบอกว่าโตน้ำลายหยด
ไม่ ไม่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 บุญ
พี่บุ๋มไปเกาหลีวันไหน
ยี่สิบแปดครับ
อ๋อเดี๋ยวไปเที่ยวต่อ
ใช่
เอาโซซี่ไปด้วยได้ไหม
โซซี่ไปเที่ยวไหมไปเล่นเย็นๆไหม
หิมะ อุ้ยอุ้ย
หิมะ
ใช่ บอกไปด้วยได้ไหม
หิมะ
ใช่
หิมะ
เดี๋ยวเราก็ไปวันดิ
เดี๋ยวเราต้องไป
หรอพี่พี่พีซื้อลิปให้โมเน่ด้วยนี่พิตตี้
พี่พี
พี่พี่แจ๊คอยู่ไหนอะ
ดูพี่พี
ดูพี่พีท
ไปทำงาน
พี่พีไปลงมา
อืมเดี๋ยวเราเจอพี่พีอีก
พี่พีอยู่ไหน
พี่ไปทำงานพวกเราพักแล้ว
พูดเรือไม่เบาแย่
อยากทำงานต่อเหรอพี่บุ๋มจะฟ้องกรมแรงงานอยู่
อย่า ทำงานต่อ
ใช่ฟ้องกรมแรงงานนะ
<laughs>
แล้วไม่ใส่ชุดนักเรียนกันอ่ะเป็นธีมเหรอ
วันนี้ไปโรงเรียนวันนี้ทำงานรีวิวไงแกล้ง
หา
อันเนี้ยไม่ได้หยุดจริงอันเนี้ยหยุดจริง
ใช่แล้ว
ดูสภาพอันเนี้ยอันนี้คือหยุดจริง
ๆเออ
ดูดิของชีอ่ะ
เออใช้ไม่ทันอ่ะ
ชีกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกความสุขสิ
เออ
อุ้ยเขาพูดตาม
คิดถึงไหมคิดใครเสียงใครนะแม่จำไม่ได้ละ
ถึงพี่บัม
เสียงใครนะพี่อะไรนะ
พี่
ที่ชอบซื้อเล็บให้เราอ่ะ
พี่ดิว
ถูกต้อง
<laughs>
พี่ดิว ดูพี่ดิว
อ่ะดูพี่คิวหน่อยไปเดี๋ยวเราเราเรา
พี่คิวไม่แต่งหน้าสิ
เออสวยเนาะ
พี่เขา
เดี๋ยวมันจะภาพเป็นภาพไม่ดีนะ
พี่ดิว
พี่คิวใส่ฟิลเตอร์เหมือนบ้านเราดิ
ดูพี่ดิว
แล้วเมย์เขาชอบใส่ฟิลเตอร์ใช่ปะหนูก็ชอบกดออกบอกขอร้องให้ใส่ได้ปะ
พี่ ดิว
อ่ะพี่คิวค่ะได้หลานดูหน่อยเร็วหลานจะกินหมูกระทะแล้ว
โอเคโอเคเมื่อกี้หมูกระทะเหมือนบ้านเราเลยอ่ะ
อุ้ยกินหมูกระทะ
เออเห็นไหมคิดถึงพี่คิวไหม
คิดถึง
ไอแบร์ลงสิ
คิดถึงไหมึ
ถ
คิดถึงไหม
ง
คิดถึง
เอ้ยคิดถึงพี่คิวเห็นไหมเราพี่คิวก็ไม่เดี๋ยวจะได้มาหาเราอีกไง เอออาจจะ